อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีเช้าวันศุกร์ค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับภาษาไทยกับคุณครูซัลมาน้อยนงเยาว์นะคะ วันนี้นะคะไม่มีเรื่องใหม่เพิ่มนะคะ แต่ว่าคุณครูจะมาขอเก็บคะแนนนักเรียนนะคะ เรื่องของการใช้เครื่องหมายวรรคตอนนะคะ ที่เราเรียนไปเมื่อวานนะคะ นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดเลยนะคะ หน้าที่เก้าดูไปตามครูเลยนะคะ แบบฝึกหัดหน้าที่เก้า ข้อที่สามใหญ่นะคะ ให้นักเรียนแต่งเรื่องสั้นๆ โดยเลือกใช้เครื่องหมายวรรคตอนที่กำหนดอย่างน้อยสามเครื่องหมาย อย่างน้อยสามเครื่องหมาย หมายความว่ายังไงคะ หนึ่งเครื่องหมายได้ไหม ไม่ได้นะคะ สองเครื่องหมาย ไม่ได้ สามเครื่องหมายล่ะคะ ได้นะคะ จะสาม สี่ ห้า หก ก็ได้นะคะ เมื่อวานเราเรียนไปทั้งหมด หก เครื่องหมายด้วยกัน มีเครื่องหมายวงเล็บ เครื่องหมายคำพูด เครื่องหมายยมก ไปยานน้อย ไปยานใหญ่ แล้วก็เครื่องหมายไข่ปลานะคะ อ่า ทีนี้เวลาแต่งนะคะ นักเรียนก็เอาเครื่องหมายที่เราเรียนเนี่ย อย่างน้อย สาม เครื่องหมายนะคะ ไม่ต้องแต่งยาวมาก แต่งให้ได้ใจความนะคะ แล้วก็มีเครื่องหมาย สาม เครื่องหมายด้วยกันนะคะ อ่า ดู เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างนะคะ เรื่องให้นักเรียนฟัง ให้นักเรียนได้อ่านนะคะ ดูตัวอย่างหนึ่งเรื่องนะคะ ตั้งชื่อเรื่องด้วยนะคะ นักเรียน ชื่อเรื่อง วนิดาผู้น่ารัก อ่า เรามาดูเนื้อเรื่องของคุณครูกันนะคะ เด็กหญิงวนิดา วงเล็บเปิด นิด วงเล็บปิด วงวิบูลย์ เป็นเด็กน่ารัก ชอบช่วยเหลือผู้อื่น วนิดาเลี้ยงสัตว์ต่างๆไว้มากมาย เช่น นก ปลา แมว ไก่ และอื่นๆ และวนิดายังชอบปลูกดอกไม้อีกด้วย เธอคิดว่าดอกไม้สวยๆที่เธอปลูก จะทำให้ทุกคนที่เห็นรู้สึกสดชื่นและมีความสุข อ่า ทีนี้เรามาดูกันนะคะ ว่าในเนื้อเรื่องที่คุณครูแต่งนะคะ มีเครื่องหมายวรรคตอนกี่เครื่องหมาย อ่า ดูเครื่องหมายแรกนะคะ เด็กหญิงวนิดาวงเล็บคำว่านิด อ่า อันนี้คือเครื่องหมายแรกนะคะ เวลาอ่าน อ่าน อ่า วงเล็บเปิด แล้วก็คำในวงเล็บ แล้วก็วงเล็บปิดนะคะ ต่อไปเป็นเด็กน่ารักชอบช่วยเหลือผู้อื่น วนิดาเลี้ยงสัตว์ต่างๆมากมาย อ้าว เครื่องหมายที่สองนะคะ เครื่องหมายยมกนะคะ เวลาอ่านคำว่าต่างกับมาเครื่องหมายยมกเราก็อ่านว่า สัตว์ต่างๆนะคะ ไว้มากมาย เช่น นก ปลา แมว ไก่ ต่อไปเครื่องหมายไปยานใหญ่นะคะ ให้เราอ่านว่าและอื่นๆนะคะ ต่อไปและวนิดายังชอบปลูกดอกไม้อีกด้วย เธอคิดว่าดอกไม้สวยๆ อ้าวอีกหนึ่งและแต่อันนี้ซ้ำกันนะคะ เป็นเครื่องหมายยมก ที่เธอปลูกจะทำให้ทุกคนที่เห็นรู้สึกสดชื่นและมีความสุข นะคะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะที่คุณครูยกมาให้นักเรียนได้ดูนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ วันนี้ไม่มีเนื้อหาอะไรเพิ่มเติม นักเรียนทำนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาใน ไลน์ Open Chat นะคะ ถ้ามีอะไรไม่เข้าใจนักเรียนถามครูได้เลยใน ไลน์ โดยตรงเลยนะคะ แล้วก็มีเวลาเหลือนะคะ อย่าลืมเคลียร์การบ้านที่คุณครูให้ไว้ตั้งแต่วันจันทร์นะคะ เคลียร์ให้หมดทุกเรื่องนะคะ แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเหมือนเดิมเราก็จะมาเฉลยกันนะคะ คุณครูเฉลยไปนักเรียนตรวจไปนะคะ จะได้ทบทวนกันไปด้วย ถ้านักเรียนทำอย่างเดียวคุณครูไม่ได้เฉลย ก็ไม่รู้ว่าถูกหรือผิดนะคะ เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ได้มาโรงเรียนกันนะคะ ก็ต้องเฉลยแบบนี้ไปก่อนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ไม่มีอะไรมากนะคะ อย่าลืมทำการบ้านนะคะทุกคน อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์